เป็นเรื่องที่ต้องเตือนทุกคนกัน เนื่องจากช่วงวันที่ 26 เมษายน ถึง 1 พฤษภาคมนี้ ถ้าใครอยู่ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง หรือภาคตะวันออกของไทย ขอให้ระวังไว้เพราะพายุฤดูร้อนกำลังมาเยือนแบบจัดเต็ม ทั้งฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก และที่น่ากลัวคืออาจมีฟ้าผ่าด้วย สาเหตุเกิดจากลมเย็นจากจีนแผ่มาชนกับอากาศร้อนในไทย แล้วช่วงท้ายๆยังมีคลื่นลมตะวันตกจากเมียนมาพัดเข้ามาอีก รวมกันกลายเป็นมิกพายุฤดูร้อนที่ทำให้หลายพื้นที่ต้องรับมือกับสภาพอากาศสุดปั่นป่วน คนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะภาคที่แจ้งไว้แล้วนั้น ขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง เพราะถ้าลมมาแรงพังแน่นอน แล้วถ้าต้องเดินทางก็เลี่ยงเส้นทางที่เคยน้ำท่วมซ้ำซากหรือพื้นที่ลุ่มต่ำที่น้ำระบายไม่ทัน จะได้ไม่ต้องมานั่งลุ้นว่ารถจะดับกลางทางหรือเปล่า ส่วนเกษตรกรก็อย่านิ่งนอนใจ เสริมไม้ค้ำยันให้ต้นไม้ ผลไม้ หรืออะไรที่ปลิวได้ง่าย เตรียมที่พักให้สัตว์เลี้ยงให้ปลอดภัย แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ล่าสุดที่อิหร่านเกิดเหตุระเบิดใหญ่ที่ท่าเรือชาฮิด ราจาอี เมืองบันดาอับบาส ทางใต้ของประเทศห่างจากกรุงเตหะรานไปประมาณ 1,000 กิโลเมตร เบื้องต้นมีรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บกว่า 500 คน ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลทั่วจังหวัดฮอร์โมดกัน ตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยลงพื้นที่ควบคุมสถานการณ์เต็มกำลัง ส่วนสาเหตุที่แน่ชัดยังอยู่ระหว่างการสอบสวนตามคำสั่งของรองประธานาธิบดีโมฮัมหมัดเรซาอาเรฟ เกาหลีเหนือเปิดตัวเรือรบพิฆาตลำใหม่อย่างเป็นทางการแล้วนะ ชื่อว่าชอเวฮยอน ตั้งตามเรือรบต่อต้านญี่ปุ่นในอดีต ตัวเรือขนาดใหญ่ 5,000 ตัน ใช้เวลาก่อสร้างเกิน 1 ปี เปิดตัวกันที่ท่าเรือนัมโปฝั่งตะวันตก เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เรื่องนี้เกิดขึ้นแค่เดือนเดียว หลังผู้นำคิมจองอึนเพิ่งคุมเองการทดสอบโดรน AI ทั้งโดรนสังหารและโดรนลาดตระเวน ทำให้หลายฝ่ายยิ่งกังวลเรื่องการจับมือกันทางทหารระหว่างเกาหลีเหนือกับรัสเซีย เพราะขนาดเรือลำนี้ยังมีขีดความสามารถบรรทุกขีปนาวุธทั้งยิงจากเรือสู่ผิวน้ำและเรือสู่อากาศ ผู้นำคิมก็ยังพูดชัดว่ากองทัพเรือจะกลายเป็นกำลังหลักในการป้องกันประเทศและยับยั้งสงครามนิวเคลียร์อีกด้วย หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ